พอมันเกิดเรื่องแบบนี้หน้าไลฟ์ของเจนนี่ใช่ปะมันก็มีบางคนเอ๊ะออกสงสัยว่าโอ๊ยมันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะมาสร้างกระแสให้กับตลาดของตัวเองเนาะเพราะว่าตอนที่เจ้าของแบรนด์โทรไปไม่เห็นจะรับเลย แต่พอเจ้าหนี้โทรมาอุ้ยก็ดันรับอย่างแบบเดียวก็เตรียมกันมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกชาวเน็ตบางคนเขาคิดอย่างนี้นะอีป้าก็เลยแบบฮะอีหยังวะ
คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนนะคะสำหรับใครที่ติดตามไลฟ์สดการขายของของเจนนี่รัชนกเนี่ยก็แหม่บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยถือเป็นเทศกาลการไลฟ์สดของเจนนี่จริงๆและนะคะจู่ๆเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นซึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งไลฟ์สดขายของอยู่ดีๆนะคะจู่ๆก็มีเจ้าหนี้ของคุณแม่เกตุคุณแม่ของสาวเจนนี่เนี่ยโทรหากลางไลฟ์สดเพื่อทวงเงินที่แม่เกตุยืมไปซึ่งเจนนี่เนี่ยก็รับสายนะคะและคุยกับปลายสายแบบงงๆก่อนจะมีการตอบกลับไปนะคะว่าถ้าเป็นของแม่ไม่ต้องโทรหาเธอนะคะเพราะว่ากำลังไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวจะให้แม่เนี่ยจัดการแต่ต้องดูก่อนว่าหนี้ดังกล่าวเนี่ยเป็นหนี้อะไรก่อนที่เจนนี่นะคะจะถามปลายสายกลับไปค่ะว่าของพี่เนี่ยคือหมวกกันน็อกถูกไหม20%นะคะถูกหรือเปล่าตอนแรกเนี่ยเขายืมหมวกกันน็อกถูกไหมและเจนนี่ก็พูดต่อด้วยนะคะว่าแล้วเอารถเบนซ์ไปตั้งถูกหรือเปล่าเขาเอารถเบนซ์นะคะไปตั้งเพราะอะไรคะพี่พูดเลยนะคะคนดู 200,000 กว่าคนพี่พูดมาเลยเขาเอาไปตั้งเพราะมันเป็นยอดหมวกกันน็อกถูกไหมพี่นะคะซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของสาวเจนนี่เนี่ยถามกลับไปนะคะพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าตอนแรกเนี่ยเขาไปยืมตังค์พี่กันหนูเห็นรูปแล้วนะคะเพราะมันมีโพสต์แล้วไม่มีตังค์จ่ายเลยเอารถเนี่ยไปตั้งใช่ไหมคุยความจริงมาเลยนะคะที่เอารถไปคือที่พี่เนี่ยเคยโทรไปเจรจาแล้วไม่รับข้อเสนอถูกหรือเปล่าแล้วตอนนี้โทรกลับมาเพราะว่านะคะจากนั้นเนี่ยเจนนี่ก็พูดกับปลายสายนะคะว่าที่พี่พูดในรายการว่าจะจ่ายให้แม่ไม่ได้จ่ายโดยตรงกับเจ้าหนี้นะคะเพราะพี่เนี่ยไม่อยากรับเรื่องแต่แม่ยังไม่รับเงินพี่อันนี้ก็คือบางช่วงบางตอนนะคะที่เจนนี่เนี่ยได้เคลียร์กลางไลฟ์สดก็ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะมีการเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายแหละคุณผู้ชมรวมถึงนะคะทางด้านของแม่เปียอีป้าข้างบ้านค่ะก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะถึงเรื่องที่เจ้าหนี้โทรหาเจนนี่รัชนกกลางไลฟ์สดด้วยเหมือนกันอีกมุมนึงยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของแม่เปียป้าข้างบ้านกันค่ะ
ป้าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเกือบของขึ้นเลยนะอยู่ๆเจ้าหนี้ของแม่เกดก็ใจกล้าโทรมาทวงกลางไลฟ์สดตลาดเจนนี่ไปเลยอ่ะอุ้ยเจ้าหนี้คนนี้เขาเป็นใครเนาะเออเข้ามาจากไหนอีป้าจะใช้สัมภเวสีไปสิงที่ไลฟ์เจนนี่มาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเล่า คือหลังจากที่เจนนี่ออกตัวว่าต่อไปจะไม่ใช้หนี้ให้แม่แล้วนะคะ สุดท้ายนางก็แบบใจอ่อนแล้วก็ไปประกาศในรายการโหนกระแสว่าโอ๊ยเดี๋ยวจะเอาเงิน3 ล้านบาทไปให้แม่ใช้หนี้แล้วกันเพราะว่าตั้งแต่ทะเลาะกันแล้วเกิดเรื่องอะเจนนี่รู้สึกไม่สบายใจเลย แต่นี่จะเป็นก้อนสุดท้ายสำหรับแม่แล้วนะจ๊ะเจนนี่ลั่นว่างี้ คือแล้วพอเจนนี่ไลฟ์สดใช่ปะเจ้าหนี้ก็โทรมาทันทีเลยกริ๊ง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 ฮัลโหลทวงเงินของแม่เกดหน่อยก็คือหน้าไลฟ์ไปเลยจ้าซึ่งตอนนั้นมีคนดูประมาณ 200,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วเห็นเจ้าหนี้อ่ะเป็นพวกแบบหมวกกันน็อกนั่นแหละก็คือหมวกกันน็อกคือใครในอีป้าก็คือเจ้าหนี้นอกระบบแกบางทีแบบดอกร้อยละยี่ดอกแพงๆอะไรประมาณเนี้ยคือดอกร้อยละยี่ยังพอทนแต่ว่ามาทวงเจนนี่หน้าไลฟ์เนี่ยคืออันเนี้ยพอเลยนะเพราะว่ามันแบบเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักสักเท่าไหร่เลยอ่ะเจนนี่ก็เลยแบบว่าตอบกลับไปว่ามาบอกพี่ทำไมอ่ะบอกแล้วใช่ไหมว่าขอดูก่อนว่าแม่เป็นหนี้อะไรบ้างไม่ใช่มาแบบว่าทวงกลางไลฟ์สดแบบนี้นั้น คือสัมภเวสีตัวที่8ของฉันใช่ปะก็ไปจับใจความที่เจนนี่พูดได้ว่าโอ้จริงๆแล้วแม่เกดไปยืมเงินอีพวกหมวกกันน็อกหรือพวกหนี้นอกระบบที่แบบดอกแพงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วอยู่ๆแม่เกดก็ไม่มีตังค์จ่ายก็เลยเอารถไปตึงๆไว้อะไรประมาณเนี้ยแล้วเจนนี่ก็พยายามคาดคั้นนะนี่คุณใช่เจ้าหนี้ที่แบบว่าเป็นดอกแพงหรือเปล่าใช่อีพวกหมวกกันน็อกแล้วก็เป็นพวกหนี้นอกระบบหรือเปล่ามันก็แบบคนนั้นเขาก็รู้สึกแบบเหมือนบ่ายบงบ่ายเบี่ยงใช่ป่ะแล้วเจนนี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยจะบอกให้นะคะที่ไปพูดในรายการโหนกระแสที่บอกว่าเนี่ยเจนนี่จะเอาตังค์ไปให้แม่ไม่ใช่ว่าเอาตังค์ไปให้เจ้าหนี้โดยตรงขนาดนั้นเพราะว่าเจนนี่ไม่ได้อยากจะรับเรื่องอะไรใดๆเลยแต่ว่าคือแม่ยังไม่รับเงินกับเจนนี่เลยเพราะว่าเราสองคนยังไม่ได้คุยกันแม่ยังบล็อกเจนนี่อยู่เลยอะไรประมาณนั้นแล้วเจนนี่ก็บอกว่าน้องอย่ามาบังคับพี่นะน้องต้องฟังพี่ก่อนพี่จะช่วยหรือไม่ช่วยน้องอ่ะต้องให้พี่เป็นคนพิจารณาเองเจนนี่ว่างี้ พอมันเกิดเรื่องแบบนี้หน้าไลฟ์ของเจนนี่ใช่ปะมันก็มีบางคนเอ๊ะออกสงสัยว่าโอ๊ยมันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะไม่ใช่ว่ามันเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะมาสร้างกระแสให้กับตลาดของตัวเองเนาะเพราะว่าตอนที่เจ้าของแบรนด์โทรไปไม่เห็นจะรับเลยแต่พอเจ้าหนี้โทรมาอุ้ยก็ดันรับอย่างแบบเดียวก็เตรียมกันมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกชาวเน็ตบางคนเขาคิดอย่างนี้นะอีป้าก็เลยแบบฮะอีหยังวะ เรื่องนี้ฉันก็ใช้สัมภเวสีตัวที่8ไปสืบมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเจ้าหนี้ที่โทรกล้าโทรมาทวงเจนนี่หน้าไลฟ์ก็คืออยากจะทำให้เจนนี่อับอายแล้วก็คิดว่าเจนนี่จะต้องใช้หนี้เขาเป็นเจ้าหนี้พวกหมวกกันน็อกพวกหนี้นอกระบบนั่นแหละอันนี้อยากจะบอกเจนนี่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถมีสิทธิ์แจ้งความได้นะจ๊ะถ้าไปสืบเสาะมาว่าอุ้ยหนี้ของคุณนะมันเกินเหตุเป็นหนี้ที่แบบโอ้มันผิดกฎหมายอะไรประมาณเนี้ยและฉันจะบอกทุกคนว่าเรื่องเจนนี่กับแม่เลิกคิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ได้แล้วนะแกการทำคอนเทนต์เพื่อที่จะแบบให้แม่เราไปโดนด่ามันไม่มีใครกล้าทำหรอกใครจะกล้าไปเสี่ยงกับเวรกรรมที่มันแบบจะต้องมาติดตัวนรกกินกระบาลเด้อเอาเรื่องแม่ไปให้คนด่าขนาดนั้นน่ะมันไม่ใช่ อีกเรื่องนึงนะที่ฉันอยากจะพูดก็คือมันมีบางคนมาบอกว่าคนจนไปอุดหนุนคนรวยกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือแกเข้าใจไหมว่าส่วนมากของที่เราซื้อในห้างหรือซื้อตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าในเซเว่นน่ะคนมีตังค์เท่านั้นแหละที่เขาทำมาให้เราบริโภคแล้วตลาดเจนนี่นางก็เอาทุกอย่างมาที่เราอยากจะใช้อยากจะซื้อนางก็เอามาลดราคาแบบราคาที่ย่อมเยาทำให้เราสามารถจับจ้องจับซื้อได้ไงอะไรประมาณนี้คนก็เลยตัดสินใจอุดหนุนกันเอางี้ดีกว่าพวกแกไม่ชอบกันเหรอของถูกลงเพราะว่าเจนนี่เนี่ยอีป้าเองก็ F มาอยู่หลายพันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่เหลือฉันแดกมาม่าเอง ตอนนี้ฉันก็เห็นว่าแม่เกดพยายามขายของเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้หนี้แล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะรับเงินลูกยังมีการบล็อกลูกอยู่อะไรประมาณนี้แต่การเป็นแม่ที่ดีไม่ใช่ว่าเราจะต้องเลี้ยงลูกได้อย่างดีนะแต่การเป็นพ่อแม่ที่ดีก็คือเราจะต้องไม่เป็นภาระของลูกหลาน แต่เล็กจนโตแม่เล่นหวย เลขสวยๆแม่แทงไม่ยั้งไม่เพื่อแม่ใคร แม่เราชอบซื้อชุดใหญ่ 60 ล้านล่อใจแม่บอกเอาไว้นี่ค่าน้ำนม อีป้าร้องเพลงเฉยๆนะไม่ได้แซะใครเลย แค่นี้นะจ๊ะ จบ